ครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับพบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับตอนนี้เราอยู่ที่วัดพระธาตุดอยตุงนะครับอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะฮะวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมมีงานตานก๋วยฉลากนะตานก๋วยฉลากเป็นประเพณีที่สืบต่อกันมาเป็นประเพณีงานบุญของพี่น้องชาวล้านนาภาคเหนือของไทยนะครับผมท่ามกลางตอนนี้บรรยากาศสายหมอกเยอะมากหมอกแบบปกคลุมทั่วทั้งวัดเลยนะฮะเห็นไหมข้างหลังเนี่ยอากาศเย็นสบายนะฮะแล้วช่วงที่เราขับรถขึ้นมานะระหว่างทางนี่ก็ปกคลุมไปด้วยหมอกนะครับโหบรรยากาศดีมากเหมือนเมืองในม่านหมอกนะเห็นศรัทธาของผู้คนที่มาร่วมทำบุญที่งานก๋วยฉลากแห่งนี้ด้วยนะฮะตานก๋วยฉลากนะพูดนั้นพอพูดให้ถูกต้องตานก๋วยฉลากนะครับผมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายตรงนี้จะเป็น signature ของเชียงรายเลยนะต้องมาถ้ามาเชียงรายต้องมานมัสการพระธาตุดอยตุงนะครับที่อยู่ข้างหลังเราเดี๋ยวเดินไปดูบรรยากาศรอบๆภายในวัดแล้วก็ดูวิถีชีวิตผู้คนชุมชน วัฒนธรรมประเพณีที่เกี่ยวข้องกับศาสนาพุทธนะครับ ข้างหน้าเรานี่ก็จะเป็นวิหารนะครับผมข้างหลังก็จะเป็นพระธาตุดอยตุงนะครับและนี่คือจำนวนผู้คนที่มาเที่ยวมาทำบุญนะครับ เดี๋ยวเดินไปดู พระธาตุดอยตุงใกล้ๆกันนะฮะ ที่ชอบมากๆก็คือหมอกนี่แหละนะฮะหมอก เอาคนมาถ่ายรูปกันเยอะมากตรงนี้ โอ้ลมเย็นนะต้องบอกว่าลมเย็นมากๆเลย เรากำลังเดินเวียนรอบด้านนอกพระธาตุดอยตุงนะครับเราไม่เข้าไปข้างใน นะความจริงเราเข้าได้นะครับผม แต่เราจะเดินดูเสียงฆ้องเอ่ยเสียงระฆังเอ่ย ที่ดังกังวานทั่วทั้งดอยแห่งนี้นะครับ แล้วก็ศรัทธาของผู้คนที่มาร่วม สืบต่อศาสนาพุทธเรา พระธาตุดอยตุงสวยนะต้องบอกเลยอยู่ในม่านหมอกเห็นไหมสีขาวๆลอยๆนี่คือหมอกนะ หมอก เย็นสบายมาก อยู่ตรงนี้ได้ได้ยินเสียงลมแล้วก็มีลมเข้าด้วยฮะตรงจุดชมวิวตรงนี้ที่กำลังจะสร้างนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปภายในวิหารวัดพระธาตุดอยตุงนะครับที่อยู่ข้างบนพระธาตุดอยตุง นะก็เดินขึ้นไป ข้างบนน่าจะมีการทำสังฆทานกัน
เออที่เงินผู้เจ้าเออเสร็จแน่นอนเออ ตามใจนะเป็นจังหวะ ไปผมไม่ที่ควรนะว่าเอาที่ควรนะ เดี๋ยวมัดมัดคนเดียวเนาะ มัดมัดให้กันนะแลกกันนะแลกกันนะ มันมีเวลามัดให้เนาะ
โอ้ตอนนี้มองไม่เห็นอะไรเลยนะฮะค่อนข้างที่จะหมอกลงจัดมาก หมอกลงจัดมากนะครับ มองไม่เห็นอะไรเลยเสียงฆ้องระฆังนี่ดังกังวานทั่วทั้งยอดดอยแห่งนี้เลย ผู้คนก็ยังเดินทางมาเรื่อยๆนะฮะมาศรัทธาของผู้คนมาร่วมทำบุญ เดี๋ยวเราจะไปที่วัดกันไป ดูการตะกะตานก๋วยฉลากอ่ะตานก๋วยฉลากที่วัดนะครับอันนี้ข้างบนนี่จะเป็นพระธาตุด้านล่างจะเป็นวัด เดินไปเรื่อยๆนะฮะดูบรรยากาศ ครับผมหลังจากที่เรามาเดินเวียนรอบพระธาตุไหว้ขอพรแล้วก็ถวายสังฆทานกันเสร็จเรียบร้อยนะฮะเราก็จะเดินจากองค์พระธาตุเนี่ยไปที่ตัววัดที่อยู่ด้านล่างนะเมื่อกี้เราก็เดินขึ้นมาเดินลงอีกนะ <laughs> เพราะว่าตรงนี้ก็จะเอาไว้ทำบุญถวายสังฆทานนะครับผมก็บรรยากาศ อย่างที่เห็นเลยหมอกลงจัดมากมองไม่เห็นอะไรเลยอากาศเย็นสบายเหมาะสำหรับมาจาริกแสวงบุญมากๆมาทำบุญสั่งสมบารมีมากๆนะครับป่ะเดี๋ยวเราเดินลงไป ข้างล่างกัน จะมีทางเดินลงอยู่ <laughs> มีระหว่างทางมีระฆังให้เราเคาะด้วย ครับผมตอนนี้เรากำลังเดินจากองค์พระธาตุดอยตุงไปที่วัดดอยตุงนะฮะก็เดินลงมาหน่อยหนึ่งนะครับผมท่ามกลางสายหมอกที่ปกคลุมทั่วทั้งดอยแห่งนี้เลยนะฮะแล้วก็เห็นศรัทธาของผู้คนมีพระตุเจ้า <laughs> เดินผ่าน นะฮะเส้นทางนี้ก็ปกติเราเอารถเข้ามาจอดได้นะฮะจะมีคนที่ดูแลรักษาความปลอดภัยอยู่เราขี่มาแล้วก็ถามว่า ข้างบนว่างไหมถ้าว่างเราก็ขี่เข้ามาถ้าไม่ว่างเนี่ยเขาจะเอากลวยเลื่อยมาปิดไว้แล้วก็จอดรอบนอกที่เรียงเรียงกันอยู่นะครับผมก็เป็นงานที่ <laughs> ดีใจมีความสุขสั่งสมบุญบารมีนะครับผม ดูดิเราเดินอยู่คนเดียว ทั้งถนนเลยนะต้องคอยหลบรถด้วย อาจจะมีรถวิ่งผ่านไปมานะครับ นี่ก็เป็นทางที่เรามานะครับผมก็อย่างที่เห็นเลยจะมีรถรับส่งให้ขึ้นพระธาตุนะครับแล้วก็มีจุดชมวิวแต่ว่าไม่เห็นอะไรหรอกมันมีแต่หมอกนะครับคนก็เอารถมาจอดไว้ตรงนี้กัน แล้วก็เดินขึ้นพระธาตุกันนะครับ ตรงตรงข้างหน้าเราเนี่ยจะเป็นจุดชมวิวแต่ว่าคงไม่เห็นอะไร <laughs> นะเพราะหมอกมันบังทั้งหมดเลย ครับเราเดินมาถึงที่วัดพระธาตุดอยตุงแล้วนะฮะด้านหน้าเราก็จะเป็นวิหารนะครับ วิหาร
นะบางครั้งก็หนาวนะฝนตกแล้วก็หมอกลงนะ อ่าบางครั้งบางคนบางคนนี่อยู่ต่างจังหวัดนะ อยู่ต่างจังหวัดมาแอววัดพระธาตุดอยตุงว่ะโอ้ เคยมาถึงวัดน้อยโอ้พอในอันกูเกิดคนที่กาเวลาจะมาพักก็ต้องมาพักที่นี่ส่วนพระธาตุเจ้าดอยตุงนั่นต้องขึ้นไปแห่งหนึ่งกิโลพระธาตุเจ้าดอยตุงก็จะมีสององค์นะสององค์บางคนบอกโอ้ในอย่างพระธาตุที่เกินนี่เปิดในองค์เดียวนะว่าพระธาตุดอยตุงนี่มันมีสององค์นะอันนี้เดี๋ยวอาตมาภาพจะได้เล่าความเป็นไปเป็นมา ของวัดพระธาตุเจ้าดอยตุงโดยยาวโดยคร่าวๆเนาะ เนื่องจากวัดพระธาตุเจ้าดอยตุงนั้นมีสององค์ก็เพราะว่าสมัยก่อนนั่นต้องย้อนไปถึงสมัยพระเจ้าอาทิตราชนะเปิดสร้างมาได้นำพระราชวังเบื้องซ้ายนะของพระองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าที่มหากัสสปะเถรเปิดได้นำมาถวายเปิดได้มา ไหว้บนดอยดินแดงแห่งนี้นะแล้วก็เอาอธิษฐานตุงปักตั้งท่านมาเปิดเลยห้องว่าดอยตุงดอยตุงขนาดเพราะว่ามีตุงติ๊กยาวพันวานะคนที่มีบุญก็วันดีคืนดีก็พอไกลๆก็หันตุงนะจะเป็นตุงติ๊กนะยาวพันวาสะบัดสวัยอยู่บนป่าฟ้าเด้อบางคนก็ถ่ายรูปติ๊กก็มีอันนี้เป็นชื่อของดอยตุง แล้วก็ในสมัยพระเจ้าราชนั้นได้
ตรงนี้น่าจะเป็นที่ทำบุญกันนะครับ ตรงนี้
คนดอยดินแดงนี่จึงเป็นดอยตุงก็ที่ฐานพระมหากัสสปะที่ฐานตุงไว้เลยมาเป็นตุงยาวพันวา
อันนี้จะเป็นวัดพระธาตุดอยตุงนะครับ
แล้วก็ถัดมาหนึ่งร้อยปีพระเจ้ามังราย
อันนี้เป็นศาลาทำบุญ
หาของราชวังราชราช
เดี๋ยวมองอีกมุมหนึ่งนะครับ นี่จะสวยมากเลย เดี๋ยวเราจะเดิน ลงมาฝั่งนี้กันนะครับ เดินมาฝั่งนี้กัน โอ้ ผู้คนจะเยอะมากแถบนี้ เป็นโรงทานหรือเปล่าเอ่ย คนจะเยอะหน่อยนะแถบนี้ อ๋อ น่าจะเป็นโรงทานแหละนะครับ อันนี้จะเป็นทางมาอีกทางหนึ่งนะครับ เราเอารถจอดไว้ตรงนู้น เราก็เดินมา มีขายถั่วขายหมากขมขายอะไรด้วย เดี๋ยว อันนี้จะเป็นโรงทานนะครับ โรงทานน่าจะ น่าจะยังไม่แจกแจกตอนเที่ยงนะครับ โรงทาน เอ๊ะนี่น้ำอะไรเอ่ย อันนี้อะไรครับเนี่ย สมุนไพร
เนี่ยน้ำมันอ่ะ นี่แหละสีแดงๆอย่างนี้เลย
เป็น เป็นฝางข้องฝางก่อน
ไม่รู้อ่ะเขาบอกเขาก็บอกว่าพญาเสือโคร่งเนี่ย
เอาพญาเสือโคร่ง <laughs> เอาไปดองเหล้าเนาะ
เออ
รสชาติเป็นไงบ้างพี่
ก็หอม
หอมอร่อย
ครับหอม
อร่อย
ครับ
หอมแล้วก็เออมีมีหวานหน่อย
ยาโคว่ะ กินน้ำเหม็นเหม็นใครรับอ่ะเนี่ย
เนาะ
ดุขึ้นเงินว่ะ
<laughs> อันนี้อันอันนี้ซื้อกับอันนี้มาต่อได้ครับ
มีหวานหน่อยครับ
สวัสดียี่สิบบาท
ซาวบาทเนาะอ๋อบ่แพงบ่แพง สมุนไพรเอาไปต้มเนาะ
ครับ
เออหอมอยู่นะดมใกล้ๆ
ตาเฮี้ยกันมาตอนต้นไม้ ตาเฮี้ยกันมา
เดินดูของขายนะฮะ เอาถูก
ไปเอาต่อมึงอ่ะเมียไปขายอ่ะ
อันนี้ซาวบาทอันนี้อันนี้
เอาต่อเมียไปขาย
จุกก๊อกต่อได้ครับซาวเออเอาเอาก๊อกหนึ่งครับผมมาโคมอ่ะ
เดียวกัน
อืม
เอาขึ้นมาแต่เจ้าแล้วผมจะขึ้นมาไง
อันยัง
โอ้ ก้อนสามบาทครับ สี่สิบ
อันบอก
ตอนสิบบาท
คุ้มควักไปหือ
ขอก้อนแหละ
นั่งมาความกันนี่
อ๋อสาวบาทสามสิบบาทเจ้า
อันนี้สามสิบอ่ะ
เจ้าสาวบาทนี่สามสิบเจ้า
นี่กล่าวผมนี่นั่งกินนี่เล่นได้
มาคมซะอันนี้สาวเนาะมาคม
สามสิบ
อ๋อนี่สามสิบ ครับ
เจ้า
<laughs> แม่กินมะขมอ่ะ
สาวบาทเจ้า
สวัสดีครับ
ก็สองก็ขายลูกขาย
เอาสามบาทนะ
อันนี้หมากขมเหมือนกันก็ครับ
ใช่ครับนี่มันหน่วยปก
มะกอ
ครับผมหน่วยปก ครับสามบาท
หมากขมนี่ขายดีเนาะ คนเฒ่าชอบ
ผมน่ะ
ครับสามสิบครับ สามสิบบาทครับ อันนี้ของในดอยในป่า
รสชาตินี่รสชาติจะไหนครับเนี่ยหมากก๊อกเนี่ย
มันมันเลยครับ
มันมันหน่อย
ปก
คนชอบกินเนาะ
สามสิบ
เราซื้อถั่วนะฮะหมากขมไม่ได้ซื้อเพราะว่ามันจะขมไปหน่อยแล้วไปดูเดินดูอะไร อ๋องิ้ว ดอกงิ้วนะครับ
ไหมคะ
ดอกงิ้วแม่กับครับ
ค่ะ
ต่อไดเนี่ย
ของละห้าสิบบาท
อ๋อห้าสิบ
อันนี้ร้อยห้าสิบค่ะ
อืม
มันนี่ถูกแต่ไหนห้าสิบบาท ได้เยอะนะคะ
ได้เหรอ
อ๋อนี่ของของ
แล้วก็ทำให้ ต้นนึงนะคะ และชาไม่เอาค่ะชา
ไม่ถูกลันเตา
โอเคนะคะ
จะขาดนะจะขาดเยอะนะฮะเนี่ย
ยังที่สว่างนาบุญกุศลเนี่ยยังแม่ป้อง
นี่ก็ซื้ออาหารปลา
จันมโนหนึ่งร้อยบาท
บึ้ดอันมะพร้าวไม่ชอบอาหารปลาไม่ชอบถามหาแม่
ทิพย์ ธนิต นางสุที่ฟ้าใจประเสริฐนำ
มีน้ำผึ้งมีมะลิเจีย
นางเพชรใจประเสริฐครอบครัว
ได้จ้ะ
นางที่สว่างนาบุญกุศลแม่
มะละหวานค่ะ
ยัง
อันนี้ตอนไหนเนี่ยมาตอนไหนครับ
สาวบาทเจ้า
อืม
ใจยะ
สามห่อห้าสิบ
ยอดมะละหวานเนาะ
ตระกูลพุทธตระกูลใจยะนะ
ค่ะ ปลูกเองค่ะ
เจ็ดเจนตระกูลเป็นเก้านะเก้าเจนตระกูลเป็นแดนแดนเจนตระกูลเป็นกนาดอร่อยจานเป็นประโยชน์ตัด ก็ขอเข้ามาครับเอายังส่วนบุญกุศล
ครับผมเดี๋ยวเราจะลงจากดอยตุงกันเรียบเรียบร้อยนะฮะเพราะเรามาเที่ยวทำบุญถวายสังฆทานเดินเวียนพระธาตุขอพรแล้วก็ไปดูกิจกรรมภายในชุมชนหมู่บ้านนิดหน่อยแล้วก็ซื้อของกิน <laughs> นะฮะเวลามาเที่ยวนะครับเดี๋ยวเราลงจะลงจากดอยตุงแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่อง VchaiBlog กันนะครับผมวันนี้ลาทุกท่านแล้วสวัสดีครับ
ต่อโอ้หาที่จอดรถก็ยากนะหาที่จอดรถก็ยากต้องมาลูกใครมาเจ้าก็ได้จอดแต่ใครมากกว่าก็ได้จอดไกลๆหน่อยอันนี้ก็คำนี้ถ้า สถานที่จอดรถ